ในวัยเด็กใช่ไหมครับแบบว่าไม่มีครับ
อ่ะเหรอก็คือทำอ๋อก็เลยแบบ
ล้มละลายหมดแล้ว ล้มละลายตอนพ่อผมประมาณห้าขวบพ่อล้มละลายหมดแล้วครับ
ตอนนั้นก็ถือว่าก็ก็
ขายบ้านขายรถขายเรือขายอะไรขายจนหมดเลยมาอยู่ห้องเช่า
เออ
ทุกอย่างมันเร็วมาก
เราก็เลยแบบมันก็เหมือนจับพลัดจับผลูด้วยนะ
ลำบากอยู่กับพ่อสองคนครับ ล้มลุกคลุกคลานอยู่พ่อสองคนไม่มีก็กินมีก็กิน
แต่พ่อก็เหมือนเป็นหนึ่งกำลังใจของเรา
ใช่ครับพ่อคือทุกพ่อคือทุกๆอย่างครับ
ทำให้เรามาต่อย
มันมีวันหนึ่งอ่ะที่เวลาพ่อไปทำงานครับเวลาทำงานก็ไปทำงานพวกทำงานเรืออะไรเงี้ยครับสปีดโบ๊ทพ่อเป็นเจ้าของเรือเยอะ ก็จะขับรถขาไปขากลับอ่ะก็จะผ่านเวทีมวยเทพประสิทธิ์ทุกวันขากลับทุกวัน ขาวันแล้วก็ชอบแล้วก็มองว่าเอ้ยเวทีมวยมีคนต่อยกันแล้วรู้สึก เท่ดีมันชอบ อยู่ดีก็ชอบแล้วก็พ่อชอบดูมวยช่องเจ็ดด้วยอะไรด้วยเงี้ยก็บอกพ่อชอบมวย พ่อก็เลยชอบมวยเหรอพ่อก็สนับสนุน ไปซื้อกระสอบทรายซื้อเกงมวยซื้ออะไรมาให้แขวนอยู่ต้นมะม่วงเตะเตะเตะไปแล้วก็เตะได้ไม่กี่วันพ่อก็พาไปฝากค่ายมวยเลยครับ
ค่ายแรกของเรา
ค่ายเพชรรุ่งเรืองครับผม ก็ประมาณเจ็ดขวบก็ซ้อมก่อนแล้วก็ไปชกบาร์แบบว่ามวยใหม่ๆมวยไม่เคยไปชกบาร์ต่อยกับมวยไม่เคยเหมือนกันเงี้ยครับ
ตามบาร์ตามพัทยาอะไรเงี้ยเหรอ
ตามบาร์ว่าเดินติ๊บฝรั่งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เดินติ๊บได้ฉะนั้นเตะเตะน็อกยกแรก ฟุกเตะเขาล่วงน็อกแรกๆแล้วก็เดินติ๊บได้ตังค์ไฟแรกได้มันเจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับก็ดีใจ ตอนช่วงนั้นแบบฝรั่งเยอะเพราะว่าเดินติ๊บอะไรเงี้ยพวกนั้นเศรษฐกิจมันดีนะช่วงนั้นฝรั่งเยอะก็เดินติ๊บได้แปดร้อยเอ้ยเราก็ดีใจว่าเฮ้ยทำไมกูได้เงินเยอะอะไรเงี้ยมีตังค์ซื้อขนมซื้ออะไรเงี้ยเลยชอบ ครับ ผมเข้าเทพประสิทธิ์ประมาณแปดขวบ
แต่ผมก็คือเป็นมวยเด็กเลยตอนนั้น
เจ็ดขวบแปดขวบ ครับผม
ค่าตัวตอนนั้น
ค่าตัวเจ็ดร้อยต่อยเทพประสิทธิ์
<laughs> ประมาณนั้นเลย
ครับ
แมตช์แรกก็ชนะเลยปะ
ชนะครับ
แต่ยังไม่น็อก
ไม่หรอกครับชนะคะแนนครับห้ายกครับ ก็ซ้อมไม่เรื่อยก็ตอนแรกก็ไม่ยึดอาชีพนี้พอต่อยไปเรื่อยก็เห็นมีแววเลยครับ ก็ซ้อมล้มลุกคลุกคลานมาก็สู้มาจนถึงวันนี้ครับ มันไม่ค่อยมีมันแพ้ชนะมันก็ธรรมดาครับ เรื่องการใช้ชีวิตมันก็ลำบากนิดหน่อยเพราะว่า มันยังไงมันก็ต้องสู้ชีวิตอะ ตอนนี้ถามว่าสูงสุดไหมผมก็ว่ามันต้องยังต้องเจออะไรเยอะนะมันต้องเจออะไรเยอะถือว่าตอนนี้ก็ยังแบบว่า ก็ยังไม่ประมาทชีวิตก็ยังว่า ทำให้มันดีขึ้นไปอีก
ผมชนะเลย
เอ่อไฟที่ชนะกุหลาบดำเดิมพันหกล้านครับ
แบบไหนที่เตรียมความพร้อมอย่างเต็ม
ก็ซ้อมมาเต็มที่เจอกันมาสามไฟต์แล้วไฟต์ที่สามก็มาเจอกันครับเดิมพันมีเดิมพันมีทั้งศักดิ์ศรีอะไรหลายอย่างครับ คือสู้กันอะไรเงี้ยครับก็ชิงชนะมาครับ
เรารู้สึกไงบ้าง
ก็ก็
เราหล่อหรือเปล่า
ก็ไม่ครับโอ้โหเขาตั้งมาตอนแรกก็ไม่ได้อะไรหรอกครับไม่ได้ชอบเลยไปที่ไหนไปตลาดไปที่ไหนเขาก็เรียกซ้ายดาราซ้ายดารา เออเขาเรียกติดแล้วก็ปล่อยเขาเรียกไปอย่างเงี้ย
จุดเด่นเราก็คืออย่างคือวัน
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ
แข้งซ้าย
<laughs> ครับผมแข้งซ้ายครับ
อืมก็เลยเป็นดารา
ครับ ตอนนี้ไม่ใช่ครับผมก็เพิ่งเซ็นสัญญาไปเมื่อไม่นานนี้ครับ ก็ผมก็อยากว่า คือเป้าหมายหลักผมเลยผมผมอยากได้แชมป์วันครับ
ก็จุดเริ่มต้น ก็คืออยากได้แชมป์วันเลย
ครับผม อยากได้แชมป์วันครับ ครับก็ฝากรุ่นน้องๆใช่ไหมครับก็ ตั้งใจ ฝึกซ้อม ขยันซ้อมครับ อยากเก่งก็ต้องขยันมากกว่าคนอื่นครับ สักวันต้องเป็นวันของเราครับ ครับ
และก่อนจากกันฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดรับชมเรื่องราวใหม่ๆ ของช่อง smm sports